ยามองขามบอเซียกะต้องเสียฟังสวัสดีครับอิส,สานพร่เจ้าครับกล้วยนี่กล้วยอันนี้ก็กล้วยนี่คือกล้วยน้าว่าบ้านเขานะครับถือว่าดีที่สุดแล้วเรื่องกล้วยกล้วยอันนี้เขามีไว้กินเด้อบะแมนมีไว้ให้แกกนะครับกะไว้กินไว้กินปอกให้หลากินก่อนนะครับ เอาอีหลากินด้วยแซบบ่หวานแซบมากค่ะเหลือเสือ้อแต่กิ่งนะเรื่องกล้วยกล้วยคุณรู้หรือไม่กล้วยมีประโยชน์อะไรต่อร่างกายของเราของเราบ้างกล้วยสุกนี่มีดียามองขามบอเซียกะต้องเสียฟังถ้าเครียดถ้าซึมเศร้าถ้านอนบอหลับถ้ากดไลย้อน ให้กินนี่นะครับรล้วสุกนะครับน้ำว้ารวมถึงแก้เมาข้างก็ได้ลดกดในกระเพาะอาหารได้ดีมากจีเหมาะสำหรับคนที่ท้องผูกเป็นประจำแบบบกคอยบกคอยอื้นะพี่น้องอันนี้ก็สิไปซอยระบายซอยขับซอยล่างล้ำใส่ไง กิ่ว่ามานั่นกเว้าตามผลงานที่เขาวิจัยมาแล้วนะพี่น้องบอมเอนอีสานบ่เจ้าว่าเองนะถ้าเขาเครียดเขาซึมเศร้ายังเสยพี่น้องเขากะกินร้องกินกล้วยจากน่วยสองน่วยร้องเบิงนะครับเพราะว่าอันนี้ก็สีซอยให้เขาคลายเครียดคลายความซึมเศราลงนะครับอันนี้อิรีนะครับโรคก,กดไหลย,ย้อนเขากะกินกล้วยกล้วยนี่สิไปซอยลดกดลดแก๊สที่มันตีขึ้น หนาอกตีขึ้นมาล้าคอเฮานะพี่น้องนี่ก็กล้วยก็บซอยได้นะครับหรือถ้าเป็นคนนอนบ่หลับมันก็วนก็วายย้ำเมื่อคืนย้ำสิน้อนนะพี่น้องก็กินจากลูกหนึ่งนะครับลูกเดียวพอนะครับก่อนนอนเลยนะครับอันนี้ก็สิไปทําให้หนังท่องถึงหลังนังตายย้อน ก็ <c oughs> คือวาน่นแหละนะครับอันนี้ก็ซอยให้นอนหลับได้นะครับอันนี้อีนะครับในโตกล้วยนี่มันมีกรดอะมิโนที่ไปทําให้ร่างกายเขาสดชื่นแล้วก็คลายเครียดคลายความกังวลได้แล้วก็เลเ็ดให้หลับได้ง่ายน่ะนะนะ <c oughs> ดีวอดีวอเวลาที่เหมาะที่สุดสําหรับการกินกล้วยนะพี่น้องควรตื่นมานะ่ะตื่นยำ้ำเสามากินเลยหนึ่งลูกนะครับ ผู้ดใดเป็นหลายๆโรคอย่างต่างๆนี่สิหายด้วยนี่แหละผลมไม้หาง่ายบ้านเขานี่แหละครับกล้าาวยน้ำวานี่แหละนะครับน้ำมเือเ้านี่ดีมากดีที่สุดนะครับบาววซึมเศราบาววเครียดบาววท่องผูกกัดดีละลายหายไปก,กับกล้วยน้ำมือเ้าที่เขากินทุกวันเท่านั้นเองนะครับง่ายๆถ้าเขากินน้ำมือคื้นก่อนนอนหนึ่งลูกนี่บ่แมนว่าเฉพาะเฮ็ดหเฮานอน,อนหลับสบายแล้วนะพี่น้อง มันี่ทำให้รักษาสมดุลน้าตาลในเลือดบ่ให้น้าตาลในเลือดมันต่าถ้าค้นน้าตาลในเลือดต่าตื่นขึ้นมาเนี่มันจีเป็นวินวนเป็นบบสบายเนื้อสบายโตเป็นจ้งใดละ่ะแบบไข่ย้ํามือเส้นนะท้าบานเขาเอิเ <c oughs> ว้าง่ายๆก็คือถ้าเครียด ถ้าวิตกกังวลถ้างอยเงาถ้าซึมเศร้ากะรีบเอานี่ยงัดเข้าปากไปเลยนะครับอันนี้คลายเครียดลายได้อิ่ีนะครับหรือถ้าผู้ใดนอนบ่หลับกระวนกบ่ายง้าเมือคืนกะเอานี่จากหนึ่งลูกก่อนนอนเท่านั้นเองง่ายๆนะครับเนี่ยประโยชน์มันเยอะอิ่ีนะพี่น้องกล้วยน้ำว้านะครับเพียงแค่คนบ่ลู้เท่านั้นเองนะครับอีสานป่เจ้ากะนำมาบอกนะครับถ้าผู้ใดเป็นตามที่ว่าหรือว่าบ่อยากเป็นกะ ล้องหามาทํามากินเบิงนะพี่นอ้องเพระาะว่ากล้วยน้าบ้านเขานี่เยอะแยะหาซื้อได้ทั่วไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ